สวัสดีค่ะ หนูชื่อกระจัวหนูมาตามหาพี่สาวของหนู คุณเห็นพี่สาวของหนูวันดีบ้างไหม
ฮะ ฮะ ฮะแมงสาบ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อกระเจี๊ยบ หนูเป็นเพื่อนร่วมชั้นห้องเรียนเดียวกับกระจัว คุณเห็นกระจัวเดินมาแถวนี้บ้างไหม
ฮะ ฮะ ฮะแมงมุม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไดเบิร์ดหนูเป็นหัวหน้าห้องเรียนของกระจัวและกระเจี๊ยบ คุณเห็นกระจัวและกระเจี๊ยบเดินมาแถวนี้บ้างไหม
ฮะ ยัง
สวัสดีครับ ผมชื่อกระเปียก ผมเป็นแฟนของละมุด ละมุดบอกกับผมว่าเธอมาตามหาเพื่อนในห้องเรียน คุณเห็นละมุดเดินมาแถวนี้หรือเปล่า
อ้าวหมดเย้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 
สวัสดีค่ะ ดิฉันคือเทพธิดานางฟ้าฟันน้ำนม ฉันมาตามหาเด็กๆลูกศิษย์ของฉัน เธอเห็นเด็กๆลูกศิษย์ของฉันบ้างหรือเปล่า
ว้า
ผีเสื้อ
ไม่ออกหรอก
เธอต้องอยู่ที่นี่ไปกับฉันสามวันเจ็ดวันด้วยกัน โอ้ไม่ ฉันออกไม่ได้ และอย่างนี้ฉันจะออกไปในชีวิตยังไง โอ้ ออกไม่ได้ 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 ออกไม่ได้ออกไม่ได้
อ่า
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
สวยจังเลย
ออกไม่ได้ ออกไม่ได้